เอาเลยครับ
เอาอย่าง
เอาแล้วครับผม
สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องโอ้จากคลิปวันนั้นเนาะ ยอด follow เยอะแยะเลยก็วันนี้ก็เลยว่าง วันนี้ก็คือ FC สงขลาใช่ไหม
ครับ
FC สงขลา Isuzu 2020 ครับ วันนี้จัดล้อแท้เลนโซ่ครับ D1 SRR นี่เลย ยาง Nitto 255 55 18 255 18 นะครับ ลำนี้นะโหลดย้ายแหนบนะโหลดแล้วย้ายแหนบลงมาหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วลำนี้เลือกใช้ Profender monotube นะ Profender mono นี่เลยครับตัวนี้เลย ตัวนี้ Profender mono นี่ตอนนี้น่าจะเป็นตัว สีแดงแล้วสีแดงหน้าหลังเลยนะสีแดงจะเป็นสีแดงแล้วก็ FC สงขลา วันนี้หูฝากระโปรงเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวจะบอกก่อนฮะลำนี้ก็เป็นของ Isuzu Metro Isuzu Metro อะไรนะกับของพี่หนุ่ยเดี๋ยวสักครู่จะเรียกพี่หนุ่ยมาคุย โหเติมมาหลายบานเลยฝากระโปรง ใช่ไหม
ครับผม
ต้องมี
ต้องมี
โอ้มอนซ่ามันฉ่ำนะ
ก็ไลฟ์วัน
อะไร F1 มอนซ่ามาดูด้านหลังหน่อย โอ้ด้านหลังนี่เลยครับก็เป็นแก๊ปมอนซ่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
มอนซ่านี่แก๊ปมอนซ่าแก๊ปตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ไม่ใหญ่นะคือจะเป็นตัวเล็กๆเรียวๆคือจริงๆแล้วที่ร้านน้าก็จะมีหลาย step มีเรียวมีเล็กมีใหญ่ แล้วแต่คุณชอบอันนี้ FC สั่งมาก็จัดแบบนี้ ลำนี้นี่ใส่ปิดท้าย แบรนด์น้าเลยครับ นี่ครับคือจริงๆแล้วอีซู 2020ทำไมต้องใส่ปิดท้ายเพราะว่ากันชนตัวนี้มันจะออกมาก็คือมันจะดูไม่สวยใช่ไหม
มันจะยื่นออกมา
มันจะยื่นออกมาใส่อันเดียวก็เหมือนตัวเตี้ย
ใช่ครับ
รอ แล้วก็แฝงไว้ด้วยนี่เลย
กรอบป้าย
กรอบป้ายทะเบียน KM ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
คำหลบป้ายเคม
คำหลบป้าย KM แล้วก็ท่อ
เม้งสั่ง
อุ้ยแม่งสั่งสวยป้ายมันสวยว่ะเฮ้ย
ใช่
แล้วก็โช้คหลังครับเป็น monotube ครับ monotube ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีกนะ ดิฟเฟ่
ข้างใน
เส้นเทวัดพุทธโอ้ยจัดเต็ม จัดเต็มนี่เลยครับก็ เต็มเต็มเลย FC สงขลา นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะ
รุ่น CAG
CAG ไม่ตัดต่อสายไฟ
ปักตรงรุ่น
ปลั๊กตรงรุ่น
ครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าประกันจะขาด
ใช่ครับ
แล้วก็มี ZD
เซ็ตดีด้วย
ZD หล่อๆแล้วก็มีวัดบูธ
วัดบูธแท้ขายร่อนบาร์
วัดบูธแท้ขายร่อนบาร์
ครับผม
ครบเซ็ตนี้เท่าไหร่เนี่ย
ครบเซ็ตเนี่ยก็ดิฟฟี่ก็อยู่เซ็ตละ 10,500 จัดโปรโมชั่นให้
โปรโมชั่นใช่ไหมโอ้โหนี่เลยช่างบอกโปรโมชั่น
ครับผม <laughs>
นี่ครับ ก็ FC สงขลาครับพี่หนุ่ยแล้วเชิญหน่อย FC สงขลาใช่ไหมพี่หน่อย
ใช่ครับวันนี้ ก็ขอบคุณน้ามากครับวันนี้ก็ให้แต่งหล่อให้อีกหนึ่งคัน
ครับผม อีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ วันนี้หล่อมากสวยมาก
ก็ ไปส่งวันไหนเนี่ย
30ครับ
30ใช่ไหม
น่าจะประมาณช่วง30ครับผม
ลูกค้าบอกต้องการแบบนี้แบบนี้เลย
ก็คือเขาบอกว่าดูจากน้ามา พอดูจากน้ามาเสร็จปุ๊บอยากจะแต่งกับน้า
ครับผม
ถ้าซื้อที่นู่นเขาไม่แต่งไม่ได้ เขาเลยบอกว่าติดตามแบบทางน้ามาแล้วก็มาเจอผมก็เลยแบบว่ามาซื้อกับผมแล้วให้มาแต่งที่นี่ครับต้องที่นี่เท่านั้นเขาบอกอย่างนี้เลย
ครับผม ครับผม เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ของแท้แน่นอนครับ
ครับผม
อีซูเมโทรออนไลน์ก็คือจะมาแต่งที่น้าทุกคัน
ครับผม
ใครที่สนใจรถอยู่หรือว่าใครที่จะออกรถอยู่ที่ไหนไม่แต่งมาเลย มาซื้อพี่หนุ่ย
แต่งหมดครับ
แต่งหมด มีทั้งชุดโปรโมชั่น
อะไรหมดได้ตามใจลูกค้าเลยครับอยากแต่งอะไรขอให้บอกหรือคุยกับน้าโดยตรงเลยเดี๋ยวผมขับรถมาให้
อีซูเมโทรออนไลน์พี่หนุ่ยฝากเบอร์หน่อย
ครับผมถ้ายังไงติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรของผมนะ0949469879ครับ
ฝากด้วยนะครับนี่เลยของจริง
ครับผม
ดูเสื้อดูเสื้อ
<laughs>
<laughs> ครับผมวันนี้ก็ FC สงขลาครับก็เรียบร้อยเนาะ คือหล่อตามแบบฉบับก็คือจริงๆแล้วนี่ ตัวนี้ครับถ้าโลโก้น้านะฮะโลโก้น้าถ้าใครซื้อรถจากอีซูเมโทรออนไลน์ปุ๊บ
โลโก้
แถม ไหม
แถมครับผม
ต้องแถมครับก็จบหล่อครับ step นี้นะบอกได้เลยนะการันตีได้เลยย้ายแหนบหน้า2หลัง4ขับนิ่มแน่นอนครับขับนิ่มแน่นอนแล้วเรื่องเผาพงเผางัดเผายัน ใครที่ไว้วางใจนะหรือเชื่อใจนะครับน้าการันตีทำมาเกือบ20 ปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องตัวนี้เลยครับแล้วก็คือส่วนมากก็จบหล่อ แล้วก็ส่วนมากคือจะเข้ากลับเข้ามาหาน้าคือพูดง่ายๆมาเติมส่วนมากจะมาเติมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ก็ เบาๆอ่ะ แอดมินดูเนี่ยดูหน่อยโอ้โหมันหล่ออ่ะหล่อหล่อฮะ
หล่อมากเลยครับ
ครับผมก็วันนี้ เบาๆ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้น้าด้วยแล้วก็อย่าลืม follow ให้น้าด้วยน้าจะได้มีกำลังใจทำอีก แล้วก็ ดูเป็นแนวทางน้าไว้ว่าเฮ้ยชอบแบบนี้แบบนี้นะเดี๋ยวน้าจะมีหลายๆ step มาให้ดูอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ